ชวบ แพ้ สวัสดีสวีดักเพื่อนๆนะครับ ยามบ่ายแล้วกันนะวันนี้เนาะวันนี้อยู่กับน้อง นิวนะครับแหมไม่ค่อยสบายนะวันนี้ก็กลับมาทำงานแล้ว แล้วก็พ่อบ้านถึง แล้วก็น้องโดโด้ด้วยนะครับผมแหมมือไม้อ่อนนะพวกเรานะวันนี้อยู่หลังเต็นท์นะครับ วันนี้มีนางฟ้าเข้าบ้านนะครับเอาไปขับเที่ยวใช้ปีใหม่กันนะเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับผมเรามีเป็น Toyota นะครับ Tiger D4D นะครับ ปี 2003 ด้วยนะครับ รถสวยมากๆนะเพื่อนๆนะภาษี 68 นะครับ นี่ฮะ ภายในบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยครับ มาพร้อมกับล้อ 18 นิ้วนะ CE 28 สวยๆ แม่มันช่างสวยงามจริงๆ แหลมแหววสุดๆนะครับ มาพร้อมแครี่บอยหลังด้วยนะครับ สามารถเก็บเข้าเก็บของได้นะครับผมล็อกกุญแจได้ด้วยนะครับ ปลอดภัย สวยงามจริงๆนะฮะขอดูภายในสักนิดนึงครับน้องโดโด้ว่าแม็กไลเนอร์เป็นไงมั่ง สวยไหม ก็ได้อยู่นะ รถก็ไม่ได้มีขนอะไรหนักมากมายนะครับ เดิมๆนะครับ รถสวยนะเนี่ยเพื่อนๆนะถ้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ซื้อไปก็ขับหล่อขับใช้งานได้เลยนะครับ มาดูฉากนี้กันก่อนดีกว่า แหมมันช่าง งามแหววจริงๆนะเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าบางมากอีก GOA นะครับ บางเฉียบบางเชียบกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆนะ นี่มาดูฉากนี้ก่อน ช่างละลายใจนะครับ แล้ว CRV เรานะดำ two-tone 199,000เพื่อนๆ มาจับจองกันนะครับ มีรีวิวไปแล้วนะ ไปติดตามชมในช่องได้นะครับ เนี่ยครับ บางเดิม สีเดิมเครื่องเดิม เล่มทะเบียนเดิม ตึงตึงตึงไม่มีใครห้ามเลยฮะ ขอดูภายในหน่อย ภายในก็สวยสะอาดนะครับ เป็น power แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้า แล้วก็นี่ฮะ The Mall Lock เซ็นทรัลนะฮะจะไม่ไปรถติดนะครับ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับน้องโดโด้ครับ โอ้โห โดตกใจจริงกันเนี่ย นี่เรื่องอะไรไม่บอกพี่เนี่ย นี่ใจหายใจฟ้ามหมด พวงมาลัย power นะเพื่อนๆนะ นี่ครับโอ้โหตกใจหมดเลย นี่ฮะเบาะหนังสวยสะอาดทุกตัว ไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีหักช่องแอร์ลายไม้ก็สวยงามครับ แล้วก็เรือนไมล์แอร์เย็นนะเนี่ย รถติดชึ่งมากๆนะ สวยงามจริงๆนะครับตัวนี้ปุ่มอะไรอะโดโด อ๋อนี่มีไล่ฝาด้วย ไล่ฝ้าครับผมเนี่ยใช้งานได้ปกติ แล้วตัวนี้ปรับอะไรฮะ สวิตช์เครื่องเสียงหรือเปล่า หรือยังไงสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆนะครับเอาเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน <laughs> ยังทำอะไรอ๋อดูจะเดินทางดู เรานี่ว่างนะน้องนิวนะแคดดี้บอยนะครับก็สามารถใส่ rack หลังคาได้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับแต่ประตูสวยสะอาดนะครับมันโซนดีนะซอกก็เดิมนะครับรถไม่มีโดนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆนะ ลายไม้สวยงามนะฮะกลางวันนี่เห็นชัดๆเลยนะครับวันนี้ต้องรีบนะฮะ FC ก็ คอมเมนต์มานะครับว่าช่วยกลางวันกลางวันหน่อยนะชอบมืดกันเหลือเกินมองก็ไม่ค่อยอยากจะเห็นนะครับผมวันนี้จัดให้ตอนเช้าๆเลยเพื่อนๆเบาะหนังสวยสะอาดนะครับขอดู สองแถวหน่อย แม่เดิมมาทุกชิ้นเลยนะ แต่ประตูก็สวยงามนะกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้หมดทุกบานนะเพื่อนๆนะนี่ฮะ เบาะหนัง สวยนะเนี่ย ดูสิฮะ พนักแขน เดิมๆไล่ฝ้า นี่ตกลงเปิดคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหยืนให้กำลังใจกันหมดเลยน้องโนโดเปิดให้พี่ดูหน่อยสิข้างหลังบอกว่าเก็บเครื่องมือได้นี่ฮะดึงขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะพับลงมาได้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นแคปหลังอีกทีหนึ่งสามารถนั่งได้
ไม่ได้
อันนี้ให้เด็กนั่งได้ นั่งไม่ได้นอนก็ได้ไหม
เอาไว้เก็บของครับ
ก็เดิมนะเพื่อนๆข้อหน่อยข้อหน่อยน้องโดโดข้อหน่อย มีใครอยู่ไหม
ไม่มี
เรานี่ตลกนะ เดิมๆเฉียบเฉียบเฉียบ มา ห้องเครื่องกันดีกว่าเพื่อนๆจ๋า ภาษี2568ใช้กันยาวตั้งศตวรรษหน้าเลย เดี๋ยว มันเข้าหูเลยฮะเดี๋ยวขออีกทีได้ไหม นี่มีใครเอาหินมาเฟี้ยงฝากระโปรงวะ รถเดิมมากๆนะฮะถ้ารถดีก็ไปใส่ปลาเก๋าเลยเพื่อนๆนะคานหน้าเดิมๆหม้อน้ำมีเนียมนะนี่ฮะ คันที่ 28,600 ใช่ไหมน่าจะใช่นะ เดิมมากๆนะครับแผ่นเพจเดิม ฝาเครื่องเดิมเป็นเทอร์โบด้วยนะครับขอดูหน่อยมีฟันป่ะ ไม่มี ฟันเลยฝากระโปรงก็เดิมสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวดีๆแล้วเนี่ย ไอ้คนเลยนะเมื่อวานน้องโดโดเล่นพี่เสียวไปทีแล้วนะมาเรียบร้อยแล้วขอสักหนึ่งรอบโชว์ตัวหน่อย ทำไมมันช่างใสบางแหลมแหววอะไรขนาดนี้เพื่อนๆเอ่ย มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า โตโยต้าไทเกอร์ปี 2003 D4D นะครับเทอร์โบด้วยนะจ๊ะ 2.5 สวยๆกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห เพื่อนๆอะไรมันจะสวยแหลมแจ่มแหววขนาดนี้เนี่ย Toyota Tiger เพื่อนๆนะปี 03 D4D 4 ประตูนะสวยงามอย่างมากๆนะ
ป๊าป๊า
เหมือนได้ยินเสียงใครแว่วๆว่าไงจ๊ะโลก เห็นบอกว่าวันนี้มาทำงานเหมือนกันอีกแล้วคราวที่แล้วได้ตุ๊กตาไปแล้วตัวหนึ่งถูกไหมคราวที่แล้วมารีวิว Steam ไปนะถือว่า ทำงานเหมือนกันนะ วันนี้คันนี้ Toyota Tiger เท่าไหร่ดีครับน้องเมษา
145,000 บาทค่ะ
145,000 บาทหูถูกมากๆนะรถสวยไหม
สวย
รถย่ออะไรครับ
Toyota Tiger ค่ะสี่ประตูสวยมาซื้อรถกันนะคะ
โอ้โหขอบคุณมากมา PP Auto Car
ต้องได้ลองรถแบบหนูนะคะ
เยี่ยมมากสวัสดีครับ